คาเฟ่สวยเปิดใหม่ไฮไลท์คือต้นโอลีฟค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาแนะนำคาเฟ่เปิดใหม่ในอำเภอสวนผึ้งค่ะ Oliva view De cafe ค่ะ วิวสวยบรรยากาศดีมากค่ะ ถูกโอบล้อมด้วยภูเขานะคะ ตั้งอยู่ในสวิตบัลเล่รีสอร์ทค่ะ มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก แล้วก็ได้ชมวิวสวยๆ แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ มาชมวิวสวยๆกันก่อนนะคะ จะพาไปชมต้นโอลีฟค่ะ ต้นโอลีฟที่มีอายุเป็นร้อยๆปีนะคะ ต้นโอลีฟต้นนี้นะคะ เป็นจุดไฮไลท์ของคาเฟ่ที่นี่เลยค่ะ ตั้งอยู่ตรงกลางจุดเด่นเลยนะคะ เป็นมุมถ่ายรูปที่สวยมากอีกจุดหนึ่งค่ะ แล้วรอบๆก็เป็นวิวสวยๆนะคะ วิวภูเขา สลับซับซ้อนนะคะ ยามเย็นนี่บรรยากาศดีมากๆ แต่ที่เรามาวันนี้เรามากลางวันค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสกายวอล์คค่ะ ที่ให้เราออกไปถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ออกไปชมวิว แต่เข้าไปได้ครั้งละไม่เกินห้าคนนะคะ ทุกคนคะ เรามาผ่อนคลายกับวิวธรรมชาติสวยๆกันค่ะ ที่สุดก็น่าจะเป็นมุมนี้ค่ะ มุมด้านหน้าที่มีกระจกบานใหญ่มากๆนี่นะคะ นี่นี่เอาไว้เช็คความสวยกันก่อนที่จะถ่ายรูปนะคะ ถูกใจมากเลยค่ะ โอ้ลมพัดแรงนะคะ มาชมต้นโอลีฟกันใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ทรงพุ่มสวยมากเลย ที่โคนต้นก็ทำเป็นที่นั่งไว้ให้สำหรับให้เรานั่งพักผ่อน แล้วก็นั่งถ่ายรูปค่ะ มานั่งโพสท่าสวยๆกันตรงนี้ รับรองว่าได้รูปสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปตรงมุมนี้สักสองสามรูปค่ะ เดี๋ยวขอไปถ่ายตรงอื่นก่อนนะคะ มีบ่อปลาคราฟด้วยค่ะ มีหินก้อนใหญ่ๆ ตกแต่งแบบธรรมชาติมากเลย ต้นไม้ก็ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอเดินไปดูด้านนี้ค่ะ นี่ด้านร้านอาหารนะคะ การตกแต่งก็สไตล์ฝรั่งเศสนะคะ ตอนนี้จะพาเข้าร้านคาเฟ่ค่ะ จะไปออเดอร์นะคะ ไปสั่งกาแฟค่ะ เมนูแนะนำของทางร้านก็คือ Oliva Coffee ค่ะ ซึ่งเราก็ได้สั่งไปนะคะ ซึ่งเป็นเมนูผสมระหว่างช็อตกาแฟกับน้ำส้ม แล้วก็ใส่สับปะรดเล็กน้อยค่ะ ซึ่งเป็น signature ของสวนผึ้งค่ะ และน้องยังบอกอีกว่ามีอีกหนึ่งเมนูค่ะ คือ Oliva Princess ซึ่งผสมระหว่างน้ำส้มกับช็อตกาแฟ แล้วก็โซดาค่ะ ให้ความหอมละมุนของมวลดอกไม้ดื่มแล้วสดชื่นค่ะ ส่วนของลูกสาวเขาออเดอร์โกโก้เย็นค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาดูเบเกอรี่ค่ะ น้องๆพนักงานก็แนะนำว่าเป็นเบเกอรี่ที่นำเข้าจากฝรั่งเศสค่ะ เราก็ออเดอร์เค้กช็อกโกแลตค่ะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวตามมาชมมาชิมกันค่ะ ระหว่างรอของที่เราออเดอร์ไปนะคะ เราก็ถือโอกาสมาชมภายในคาเฟ่นี้นะคะ
ถ่ายรูปด้วยค่ะ ใครจะนั่ง
นี่ค่ะมีมุมให้นั่ง
ระหว่างรอจะนั่งถ่ายรูปไปได้ค่ะ
สวยๆนะคะ ของที่เราออเดอร์ไปมาแล้วค่ะ Oliva Coffee ที่เป็น signature ของทางร้านนะคะ นี่ค่ะ ตกแต่งมาอย่างสวยงาม อีกแก้วหนึ่งก็คือโกโก้เย็นค่ะ นี่นะคะ ส่วนเบเกอรี่ก็คือเค้กช็อกโกแลตค่ะ มามาชิมด้วยกันค่ะ ก่อนที่เราจะดื่มเราก็ต้องคนค่ะ คนให้ชั้นกาแฟกับชั้นน้ำส้มเข้ากันก่อนนะคะ รสชาติแปลกดีค่ะ มีหวานอมเปรี้ยวนิดๆค่ะ เขาตกแต่งด้วยส้มค่ะ ผลส้มนะคะ เสียบไม้มา แล้วก็วางบนปากแก้วสวยงามค่ะ แถมยังทานได้ด้วยนะคะ เพิ่มความสดชื่นค่ะขอชิมเค้กช็อกโกแลตก่อนค่ะ เบเกอรี่ที่ว่านำเข้าจากฝรั่งเศสนะคะ นี่ค่ะ อร่อยจริงค่ะ อร่อยเลย อันนี้แนะนำเลยนะคะ นี่เป็นเค้กช็อกโกแลตนะคะ นุ่ม หอม เนื้อเบาบางค่ะ ได้ความเป็นช็อกโกแลตเข้มเข้มข้นเลยนะคะ อร่อย และอีกหนึ่งเมนูค่ะ พิซซ่านะคะ เป็นพิซซ่าโฮมเมดสูตรพิเศษของทางร้านค่ะ แป้งบางกรอบนะคะ อันนี้เป็นพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเป็นหน้าซีฟู้ดค่ะ